รหัสต่อไปค่ะ เปิดกระเป๋าตังค์ผู้ชายอีกหนึ่งรุ่น รหัส เก้าศูนย์หกศูนย์ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานหนัง ซี ซี โอ นะคะ ของกัญญาจะหมดแล้วมี สอง สีสุดท้ายเท่านั้น หนัง ซี ซี โอ หมดแล้วหมดเลย กัญญาไม่ผลิตเพิ่มแล้วเนาะนะคะสำหรับตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบ บาทค่ะ คุณพี่ราคา ซี เอฟ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาดีมาก ฐานกระเป๋าของเขาค่ะสำหรับใบนี้ฐานอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งนะคะ สี่จุดห้า ความสูงค่ะอยู่ที่ สามจุดหก ค่ะคุณพี่ สี่จุดห้า ฐาน สี่จุดห้า สูง สามจุดหก นะสำหรับรุ่นนี้จะบางกว่ารุ่นเมื่อสักครู่เล็กน้อย แล้วก็ใส่ได้ทั้งการ์ดเหรียญและธนบัตรเลย หนังของเขาคือหนัง ซี ซี โอ เป็นหนังเงาเรียบนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกหรูหรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ช่องการ์ดค่ะ เก้า ช่องการ์ด ช่องใส่เหรียญเป็นกระดุมฝาปิดแบบนี้ หนึ่ง ช่อง ช่องใส่ธนบัตรค่ะ ด้านในจะเป็น สอง ชั้นเหมือนกัน สำหรับรุ่นนี้ เก้าศูนย์หกศูนย์ มี สอง สีสุดท้าย สีตาลค่ะ สีตาลมีเยอะกว่าอ่ะคุณพี่สีตาลมี สิบแปด ใบ เป็นหนัง ซี ซี โอ ทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ แล้วก็สีแทนมี ห้า คิวสุดท้ายค่ะ